อันนี้คือผมทรงเพิ่งตื่นค่ะ รอมาเชียงใหม่ ได้ วันนี้ยังไม่มีแพลนค่ะ เปิดเพลงปลุกอารมณ์ก่อน เรียก
เรียนกับคนอื่น
จริงเหรอ ถ้าอาจารย์ไม่สบายต้องไปเรียนกับคนอื่นอ่ะ
ใช่ เออแต่โรงเรียนเธอแปลกว่ะอาจารย์ไม่สบายทำไม cancel class เลยวะไม่มีครูคนอื่นมาสอน
มันก็มีคลาสหมายถึงว่าแต่ละคนเขาก็มีคลาสของเขาที่ต้องเข้าอยู่แล้ว มันไม่ได้เหมือนประถมมหาลัยอะ
อืม อันนี้มันจำเป็นสำหรับห้องนี้ไหมเก้าอี้ตัวเนี้ย
ทำไมไปบิดเราไปไหน มันจำเป็นเพราะเวลาที่เขาอะ
เอาเอาของมาทำให้มันแน่นๆเหมือนข้างล่างไหม ใส่ยัดนุ่นเข้าไปให้มันหนาแน่นเหมือนเดิมไหม
ก็แล้วแต่ ทุกคนหนูไปก่อนนะคะ
อ่ะรีบไปไหนอ่ะอีกเราไปแล้วออกจากบ้านห้าโมงนะ
เขาจะลงไปเอาของงั้นไปอยู่ให้ก่อน
อืม
เขาจะเอาลงไปเอา
เอาสิเอาสิมา
ใส่กางเกงขาสั้นดีกว่า
ไปอย่างนี้ก็ได้ สวยดี สีด้วย สีด้วยก็สวยดีไงสวัสดีนะครับสวัสดี สมาชิกห้องยายเน็บด้วยนะครับ มีอะไรอยากพูดคุยกับผมคุยได้นะครับทำไมแก้มมันแดงอย่างวะหรือไม่ได้อาบน้ำวะ มันทำให้คนรู้หมดว่ากูไม่ได้อาบน้ำ คือตื่นปั๊บ รีบเบิ่งไปรับไทก้าเลยไงสวัสดีหนูนอง สวัสดีคุณเจี๊ยบเจี๊ยบอะไรเนี่ยเจี๊ยบเรียบด่วนป่ะเนี่ย เออสวัสดีน้องสไมลี่ด้วยนะหน้าชมพูจากเออ มันเป็นเพราะอะไรอะครับ แสง แสงก็ไม่ค่อยเยอะนะดูดิ เห็นแสงตัวนี้แสงก็ไม่ค่อยเยอะนี่แสงก็ไม่ค่อยเยอะนี่แสงก็ไม่ค่อยเยอะนี่ ผู้หญิงแต่งหน้าครั้งหนึ่งเปิดไฟกี่หลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหลอด ในห้องนี้มันเลยทำให้แบบว่าหน้าสุขภาพดีละมั้ง ใครมีคำถามอะไรมาถามเฮียได้นะ เดี๋ยวก่อนปิดประตูแป๊บ มีอะไรเนี่ย ผมเห็นนะมีคนมาถามว่าอะไรนะ เฮียให้ตังค์น้องเน็บใช้หรือเปล่าเป็น เอฟ ซี นะคะ หมายถึงให้เงินเดือนแบบเด็กเสียแล้วเหรอจะบ้าเหรอ ไม่มีนะครับเพราะว่าเฮียจะเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อ พี่ที่แบบ คอยหางานให้นะครับแล้วก็ตัวเน็บเองเขาก็แบบเออเป็นแบบ ถ่ายคลิปน่าสนใจนะลูกค้าก็จะแบบว่ามาติดต่อนะครับเฮียก็จะเป็นแบบช่วยในเรื่องแบบผู้จัดการ นะครับเลือกงานให้ นะครับเลือกอะไรอย่างเงี้ยคอยเลือกงานให้ นะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเน็บเน็บเน็บเงินเดือนเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ได้เดือนเป็นแสน เป็นแฟนกันสมัยนี้เขาขอเงินเดือนนะเฮีย อืม ไม่มีอ่ะผมไม่มีเลย
ที่รักเขาสั่งมาจริงด้วย
สั่งอะไรคะ อะไรนะ
แต่มันน่าจะคนละแบรนด์กัน
สั่งผิดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ตรงปกเหรอฉันเจอมาเยอะอ้าว เธอไปสั่งของอันนั้นมาทำไมไหนมาดูสิฉันใส่ดิอ่ะฉันใส่ได้ไหม
เธอใส่ไม่ได้เธอใส่ตัวนี้อ่ะ
อ๋อไม่ไม่อันเนี้ย
ไม่นี่มัน
โอ้ยไม่เอาดิอันนี้มันไอ้นี่อ่ะ เสมือนน่ะ
แต่มันเหมือนกว่า
ของเบบีนี่คือเขา ซื้อจากเมืองนอกเลยนะ
ก็ใช่ไงแต่มันเหมือนกว่า
อะไรเหมือน
อันเนี้ยเหมือนกว่า
มันจะเหมือนกว่าได้ยังไงแหละแต่เจ้านี่นี่
อ่ะดู
คืออะไร เหมือนกว่ายังไง ของที่รักอ่ะเขาซื้ออ่ะ มีแผ่นเสียง มีซื้อแล้วก็สั่งเสื้อหมื่นกว่าบาทเลยนะ
แล้วแผ่นเสียงอยู่ไหน
ฮะ
แล้วแผ่นเสียงอยู่ไหน
มันไม่ใช่ซีดีนะมันเป็นแผ่นไวนิล
นั่นแหละอยู่ไหน
แต่มันแบบมันเหมือนเอาไปวางโดนแดดแล้วมันแบบมันละลายแล้วพี่ก็ต้องทิ้งมันไป
บีสั่งมาตอนไหน
อ่ะทำไมล่ะจะทำไม
อยากรู้
จะทำไม
พี่รักสั่งมาตอนไหน
เขาสั่งมา
หรือสั่งมานานแล้ว
ไม่นานไม่นานนี่เพลงมันเพิ่งออกเองยะจะนานได้ยังไงล่ะเพลงเขาเพิ่งมา เจ๊ก็เจ๊
อ้าว
โอ้โห
ใครจะไปทราบ
แต่มันก็ต้องใช้เวลาสั่งไง
เพราะว่าแผ่นเสียงอะเขาเคยเห็น
เออแต่ว่ามันมันต้อง
ถ้าแต่ตอนนั้นมันนานกว่าที่เขาก่อนเขาจะมานะแผ่นเสียงอันนั้นอะ เขาเห็นครั้งแรกตอนที่เราเจอกันครั้งแรก
คืออะไร
แผ่นเสียงโรเซ่อะ เห็นในรถบีบีรถเบนซ์คันเก่า
เออมันละลายไปหมดแล้วนั่นน่ะ
แล้วสั่งมาพร้อมกันกับนี้เหรอ
ใช่
แล้วเสื้อตัวเล็กสั่งมาทำไม
ไม่มันเป็นแพ็ค
อ่า
อืม ทำไมงงอะไรเนี่ย อีนี่นี่โอ้ยช่างจับผิดเหลือเกิน
อ้าวก็แปลว่าไม่ไม่ได้ซื้อมาให้เขาไง
ไม่เขาสะสมไงเป็นคอลเลกชันโลเซ่มีอะไรฉันก็อุดหนุนหมดอ่ะ อืม ดูทำหน้า เออเฮ้ยมีคนบอกเฮ้ยทำไมอยู่ดีงานเข้าเฉย คุณนี่ เฮียครับจะลดน้ำหนัก อุ้ยเราต้องไปเปลี่ยนป้ายข้างล่างนะวันนี้ต้องวันที่สี่นะ ลดน้ำหนักต้องลด L นะจ๊ะ ตรงปกไหมนี่ ฉันซื้อของมาไม่เคยตรงปกเลย
ก็ตรง
หิวแล้วอ่ะ เฮียใช้อะไรหน้าใส ใช้ครีมหมี จ้ะ ครีมหมี เฮียขี้ลืม จริงสมองเริ่มเริ่มเริ่มแบบบวมแล้วเนี่ย อ๋อเป็นระเบียบสักทีอ่ะ เขาจะจัดโต๊ะเครื่องแต่งหน้าของเขาแล้วทุกคน ผู้หญิงนี่ของเยอะมากเลยนะ อะไรไม่รู้หน้าก็มีนิดเดียว มีใครเยอะกว่านี้ไหม น่าจะมีนะกูว่า น่าจะมีน่าจะมี มันใช่เลยอะหน้าแม่งมีเล็กอยู่นิดเดียวนะแต่ทำไมต้องใช้อะไรทาเยอะขนาดนั้น ในพวกนี้มีอะไรที่แพงสุดไหม มันคือของสะสมป่ะที่มันเยอะขนาดนี้มันก็คือของสะสมไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกกันว่าของสะสมไหมเครื่องสำอาง บางคนซื้อตู้เย็นมาใส่ครีมเลยเออผมเคยเห็นเหมือนกัน ผมเคยเห็น มันใส่ครีมมันก็ดีนะเวลาทาหน้าเย็นๆมันก็ฟีลกู๊ดใช่ป่ะ ใช่ไหม โอ้โหพี่มาถึงพันห้าเลย เป็นความสุขของผู้หญิง เอาจริงเราไม่สามารถแยกได้อะไรคืออะไร อันนี้คืออะไรครับทุกคนอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับนี่อันนี้คืออะไรครับคุณ คุณเนปจูนครับ
ใส่ผม
อันนี้ออยใส่ผม ใส่แล้วเป็นไงครับ ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
ผมก็จะนุ่มๆลื่นๆไม่แต่มันต้องแบบเบบีต้องสระผมก่อน
ผมจะนุ่มเหรอ ต้องสระผมก่อน อันนี้อะไรฮะอันนี้อันนี้อันนี้อะไรฮะอันนี้
ที่ฉีดหน้า
คือเวลาน้องๆเห็นน้องเขาไลฟ์เนี่ยไม่ต้องถามนะครับว่า ของอะไรซื้อที่ไหนผมดูด้วยตาผมยังไม่รู้เลยซื้อที่ไหน นะมันมันเยอะจนแบบว่าจะจำได้เหรอวะ เนี่ยอันนี้คืออะไร Color Change Eyebrow เปลี่ยนขนตาเอ้ยเปลี่ยนขนคิ้วเหรอเปลี่ยนสีเหรอ
ใช่
อ๋อ เชดโด เชดโด คิ้วสีน้ำตาล
ไม่ต้องใช้อันนี้อันนี้จะเห็นชัดกว่า
อุ้ยเดี๋ยวออกไปแดกบาร์บีคิว ออกไปแดกข้าว
ตกลงกินอะไร
ไอ้นี่ โมโม่
โมโม่พาราไดซ์
เอาออกยังไงถ้าสมมุติเราอยากเอาออกทำไง พี่เพชรปัดย้อนขนคิ้ว เราเอาออกไงบีบี เช็ดออกก็ได้ โอ้โหดำงี้เลยเหรอเนี่ยแล้วไปนอนบนหมอนหมอนไม่เลอะเหรอ โอ้โหอย่างกับไปซ่อมรถมา โอ้โหไปดิฟรถมานี่เออหน้ายังไม่ดำเท่านี้เลย พี่เพชรไม่ไปรับไทก้าหรอไปรับมาแล้วจี้ ตอนที่น้องเนฟนั่งไลฟ์เนี่ยก็คือเฮียไปรับไทก้าไง กลับมาแล้วไทก้านั่งเล่นกับแม่เขาอยู่ข้างล่าง อย่าเช็ด เฮียอย่าเช็ดด้วยผ้าอ้าวชิบหายแล้วทำไมซักไม่ออกเหรอ
ซักออก
ซักออกนะ ซักออกซักออก จะสวยกว่าน้องแล้วนะคะ ถ้าเฮียผมยาวอ่ะเฮียสวยกว่าแน่ ฉัน
ไม่มีทาง
ฉันขอยืมผมสีทองเธอหน่อย เธอเอาผมสีทองมาให้ฉันยืมหน่อยสิ
ฉันไม่ว่าง
ยายเนฟ มีวิกป่ะเอาวิกมาให้ฉันใส่ฉันจะสวยกว่าให้ดู เธอลองไหมล่ะ
ถ้าจะสวยกว่าฉันอ่ะมันก็อาจจะยากหน่อย
เธอแล้วเธอจะรู้ว่าถ้าฉันผมยาวขึ้นมา มันจะสวยขนาดไหน นี่
ถ้าเธอจะสวยกว่าฉัน
เห็นไหม เธอเห็นความสวยของฉันหรือยัง หืม เธอเห็นความสวยความเลิศ ความเอ่อแกรมของฉันหรือยังฮะ ถ้าเธอเห็นแล้วเนี่ยเธออย่าอิจฉานะแต่ติดตรงที่ฉันหูกลางไปหน่อยเท่านั้นแหละ นี่ เธอดูซิว่า
<laughs>
ว่าเธอกับฉันน่ะใครจะรอดแล้วมึงทำวิกให้เล็กหน่อยไม่ได้เหรอ กูถามมึงจริงๆเถอะ
น่าเกลียดมากเลย
มึงทำวิกให้เล็กหน่อยไหม เฮียเพชรครับรับห่อหมก ปลาร้าน้ำดอกไม้ของบ้านหนูไปทานไหมคะหน้าเหมือนเจนนี่ปานหนัน ทำยังไงถ้าจะปิดหูเนี้ยปิดไม่ได้ด้วยสัตว์ หรือไม่เอาหน้ามาใกล้ๆมันจะ balance ไม่ balance เว้ย มันทุเรศเพราะว่าหูมันกลางนี่แหละ นี่มันเจ๊หงนี่ว่า ฮะ มีคนบอกเหมือนเจ๊กะละแม เอาหมวกออกทำไมอ่ะ เอาเอาหมวกออกก็ค่าเท่าแหละ เอาหมวกออกมันจะพอดีเหรอ จริงเปล่า เหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้า ไม่ได้แบบมีอะไรที่ดีขึ้น
มันไม่พอ สามอันอะมันไม่พอ
เฮ้ย เธอเข้าใจแล้วนะว่าใครที่เป็น เดอะวันของบ้านเนี่ย เออ เธอต้องประมาณตนนะว่าใครจะเป็นเบอร์สวยสุด
มันไม่พอ
อ้าวเหมือนเจนนี่ปานหนันอีกเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป <coughs> มันหูกลางเถอะทุกคนถ้าหูไม่กลางเนี่ยไม่เป็นงี้หรอก
ก็เหนื่อยหน่อยนะ สวยแบบต้องพยายามอะ
เห็นไหมมีคนบอกน้องเนฟสู้เฮียไม่ได้เลย มันแน่นอนอยู่แล้ว
เหมือนเดิม ก็ไม่เห็นดูจะ มีพื้นที่เยอะขึ้น
หน้าพี่เพชรคล้ายกับแจมแจมไหนวะ แจมไหนจ๊ะช่วยอธิบายหน่อย หน้าพี่เพชรคล้ายแจมแจมไหนอ่ะ
เอาเบบีเขาจะลองใส่ตัวนี้ให้ที่รักดู
แจมไหน แจมไหน เข้าใจแต่ว่ามันคือแบบเสมือนไง น้องเขาเสมือนมา
ใช่ ก็เหมือนเบบีชอบซื้อเสื้อของแท้
แจมรัชตะคือใคร
ไม่รู้
เคยเจอเฮียที่ซีนสเปซทองหล่อตอนต้นปี
เขาไปกับใครคะ
โอ้ แจมช่องหนึ่งเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง หืระวังกระจกหลังกระจกหลังมีอะไร อ๋อหมายถึงถ้าหนูจะเปลี่ยนชุดใช่ไหม
หนูไม่ได้จะเปลี่ยนชื่อ หนูใส่ขาสั้นดีกว่า
ได้ อ๋อผู้ชายเป็นพระเอก ไป เขาลงไปข้างล่างกินกาแฟได้ไหม
ก็ลองไปด้วยกันสิ
แล้วเราลงไลฟ์ไหมที่เราจะเปลี่ยนกางเกงใช่เหรอ
ใช่ลอง
เอางั้นลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเห็นกางเกง เดี๋ยวเห็น ตูดคน ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ เน็บกำลังจะโป๊แล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้วเนี่ย เขาไปแล้วเขาไปแล้วทุกคนรอเธอเปลี่ยนกางเกงอยู่
เอ้ยลงไลฟ์สิ
ภาพกีฬามันมันภาพกีฬามันมันทุกคน